Hi Leyuha, welcome to my channel. We're gonna watch the guys a video. Let's watch, guys. Hi.
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
Wow, what they do?
อันนี้ก็ตลาดเพิ่นเปิดใหม่ครับ อยู่ใกล้ๆบ้าน
Okay, what's going on here?
ทางหน้า ตรงข้ามบ้านพ่อใหญ่สร้างพอดีครับ อันนี้ใกล้ๆบ้านครับแนมไปก็เห็นบ้าน
Hmm. Really?
อุ้ยปลาคอขึ้นใหญ่เนี่ย
Wow, look at this fish.
ได้
It is so big.
ถ่ายให้ไกลตัวถ่ายคู่บ่สิถ่ายให้อ่ะ
It's
ถ่ายให้เพิ่นแหน่
so beautiful.
ถ่ายรูปให้เพิ่นแหน่
Um,
เอาถ่ายรูปก่อนอีกถ่ายรูปกับเพิ่นครับ
wow.
สี่กล่องเออบ้านเดียวกันนี่ล่ะ <laughs> แต่บ่ ได้ถ่ายจักเทื่อ
Bro, why she's touching her butt? Oh my god.
โอ้ยปลาคอใหญ่มื้อนี้มื้อเดินทางบ่เดี๋ยว
Wow.
มาแต่สระบุรีเมื่อวาน
Okay, it's, it's kinda
เอาไปเผากินอยู่ข้างหน้าบ่เอาจากโตเอาจากต้นหนึ่งยัง ไงบ่
markets here, the open opening market.
หือตัวนี้
Wow.
โอ้ยมันสิแซ่บส่วนตัวใหญ่บ่เอาตัวใหญ่จากตัวหนึ่งไปเอาตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
มือเปิดคือบ่มา
เอาไปเผาเกลือ
You need to try.
มือเปิดคือบ่มาวะ
มือเปิดอยู่กรุงเทพตลาดเพิ่นเปิดใหม่ครับ
Oh my god.
ตลาดบ่ใหญ่ครับน้อยๆอยู่ติดบ้านเลยอันนี้เพิ่นเปิดขายมื้อใดนี่ครับตอนนี้ทุกมื้อเลยบ่อ๋อ
Isn't
เดี๋ยวย่างเบิ่งทางพุ่นก่อนไปไปหมูเดี๋ยวค่อยมาเอาน้ำเพิ่นก็ได้เอาเอาสั่งมานี่เด้อเดี๋ยวสิมาเอาเด้อ
Oh, oh. There we go right now. Okay.
อยู่
Okay.
ก่อน ถึงบ้านเรื่อยครับก่อนทางเขา
When she's chopping something,
มา
then that's just
ทางเขามาบ้านบ้านพ่อ
uh,
ครับก่อนจะเลี้ยวเขา
she's showing her. Oh my god. Okay. It's so many mm, people bother her when I'm said that.
ติดกับบ้านพ่อใหญ่สร้างพอดีครับตลาด
Oh my god. Someone revealed.
แกห่วยล่ะนี่
ได้โอกาสแห้ง
เดี๋ยวจะไปเบิ่งให้มื้อเช้าไปคนไปไหนหมด
หัวลา
นอน
หัวลาปานไอ้ยาวกับอันนั้นงอ
ไม่ได้เงี้ยกับมึงหรอก เอาแล้วมาเหมือนมาเหมือนเลย
ปานยาวกับงอพะโล
No.
คือบ่ได้ไปใส่มื้อนี้
Oh my god.
ว่างเด้
มื้อนี้มื้อเดินทางครับบ่มี
อ๋อ
บ่ได้ไป
ไปเดี๋ยวไปหา
ทำตัวดิ
ไปที่ของเอาแต่นอนเนาะ
ก็มาแต่ใกล้เนาะกับ <laughs> กำลังพักผ่อน ผมยังบ่ทันได้นอนเลยผมก็ถ้านอนมื้อแลงทีเดียวเลย
เอาไปให้มันถ่ายรูปเลยลูก
โอ้ทางนี้มีผักใหม่ๆเลยตัวนี้
ใช้ดอกไม้ให้แม่แน่ให้แม่แน่มันสวยถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
อันนี้อิหยังนี่ต้นอิหยังนี่
ต้องแสบค่ะ
Oh my god.
ไม่ถ่ายดอกไม้น้ำจีน่า
ตลาดสิแตกวันนี้
ถ่ายกุหลาบจีน่า
อันนี้มาน้ำกันบ่
บอค่ะ
อ้าว
เอาให้เพิ่นก่อน <laughs> ถ่ายทีละคน
Okay.
หนึ่งสองสาม
อันนั้นต้นเอียงนะครับ
ต้นเนี่ยน่ะ
บ่
ไฮโดรโปนิกมามาถ่ายไหมถ่ายไหมค่ะถ่ายไหมเดี๋ยวก็ได้
เอากล้องไหนกล้องมาแล้วบอก
มาแล้วค่ะ
Bro.
มื้อนี้มื้อเดินทางครับ มา จากสระบุรี
I cannot used to it still.
มาไกลอยู่ครับ เป็นมื้อ เดินทาง
They're touching so easily her.
มาจากสระบุรีเมื่อคืนนี้
It's it's wrong, bro. Bro, look at this. It's too much.
ห้าสิบบาทค่ะ
I cannot accept that. It's not good. It's not good attitude.
ป้าจะหาลุง
ถ่ายแล้ว
เอาเพิ่นให้ดอกไม้
ขายดีแล้วมันนี่
ป้า
ชอบไหม
เพิ่นให้ต้นหนึงบ่
Mm.
<laughs> ให้เอาต้นใดก็ได้ เพิ่นให้พี่
มักสีหยังมักดอกใดเอาต้นนั้นล่ะ
ตลาดแตก
เอาไปใส่รถไว้ก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิเปลี่ยนใจ
หยิบเอาหยิบหยิบเอาหยิบ
นี่นี่เอาดอกนี่มันจะสวย
เอาดอกจุ่มๆน่ะแหม
นี่นี่นี่
เออเพิ่นว่าน่ะดอกจุ่มๆไอ้ปลูกกับบ้านพอดีเลย
ถ้าบานออกมันจะเป็นสีเหลืองอ่อน
พ่อเอก
ฮะ
ๆเอ้ยเอาต้นนี้บ่
เอาต้นจุ่มๆนั่นแหละ
อันนี้บ่
ครับ เอาต้นนั่นแหละครับ เอาจุ่มๆนั่นแหละเผื่อมันบานออก
ได้ยังจ้า
Okay.
ของแขกค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาไปใส่รถก่อน
เอาหญิงมาเพื่อจะให้ผัก
เอาใส่รถก่อน
อันนี้มันดอกใหญ่ว่าจ้า
ไหนคะใหญ่ค่ะใหญ่
เอาเนี่ย
นี่จูมันหอม
เอาได้ <laughs> ได้ของฝากอีกแล้ว <laughs> บ่ทันได้ซื้อแต่ได้ของฝากเต็มเลย
แต่ในโทรศัพท์ล่ะอยู่บ้านนกบ้างได้อลูก
ปลอดสารไหมครับ
ปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์
มันเป็นผักเอียงนี่ครับเขาเรียกผัก
Okay.
ผักกาดหรือผักเอียงผักเอียง
เป็นผัก อันนี้เป็น
สลัด
Okay.
อิตาลี
ไปขายไปขายบ้านน้องผู้บ้านน้องผู้เขาไปขายกัน
ครับ
เขาพฤหัส
กินกับเมียงป้าเด้อ
พอดีล่ะซื้อปลาซื้อป้าไปอยู่หั่น <laughs> ปลาคอใหญ่
เมียงป้าดูเมียงเอ้ยเมียงป้า
ปลานิ่นก็ซื้อไปแล้ว
ปลูกกับน้ำ
เพิ่นบ่ได้ใส่ดินเด้เพิ่นปลูกใส่น้ำ
นี่ฝากที่ไหนซื้อ
Okay.
โอ้ยคือไฮไลท์แต่ครับ <laughs> บ่ทันได้ซื้อเด้อ
ครับผมไม่อย่าง
คุณทางคุณก็เอื้อน <laughs> ทางนี้ก็เอื้อน
มาเด้อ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 พ่อเอกหนึ่งปลาจ้า
ครับ เดี๋ยวยางมาเรื่อยๆนะครับ
ได้แล้วโทรศัพท์
<laughs> ก็สิฝากไอ้
มาเบิ้ง
ไปร้านใดก็ฝากร้านนั้นบัดนี้
คนเขาหักคนไทยเนี่ย
พี่เพิ่นให้หนึ่งป้าทั้งพี่พี่
จ้าฝากหนึ่งปลาจ้า
แล้วยางครับยางข้างนอกเนี่ยผู้
อยู่ใกล้ๆก็ไม่ได้ไปหอดทั้งเงินจักเที่ย
ครับ
คนไปตั้งอันคนใหญ่อีกมาที่ดูฟังดูแป๊บนึง
ไปจ้า
เฮ้ยจังเลย
Okay.
โอ้เพิ่นเปิดมื้อนั้นมีหมอลำซิ่งนั่นบ่
มีหมอลำซิ่งหมาไฟแล่นเก่าเงื่อนมันจะตัวมาย่านจันเครื่องเสียงเราไม่พูดพอเครื่องเสียงแล้วไปเลยเอาไปเล่นหนี
บ่ อ๋อนี่เพิ่นฝากหนึ่งป้านี่
อยู่บัดโน่นนี่กันนี่
ของฝากหลายอย่างครับมื้อนี้
อยู่ใกล้ๆบ่ได้ไป
จักต้นไม้จักผักจักหนึ่งป้ามานี่
ที่ตรงนี้
ที่กว่าเพราะว่าผมไปผ่าน
ขี่มาทางพี่แดงเพิ่นว่า ชาไข่มุก
เอออันนมเหนียวอันนี้
มาเออ เห็นเปิดใหม่ก็เลยมาย่างเบิ่ง
นี่เอามามีคนสั่งอยู่ โอ้คุณอันนี้เอกอันเพิ่นเพิ่นจ่ายเงินแล้วแม่นบ่ธกสเดือน
Okay.
ถ่ายรูปกับเพิ่นก่อนเดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้
นมเหนียว
She's still buying some things. Look at this.
ให้มันถืออันนี้ได้นมเหนียวนะจะได้อ้างเอื้อยอันนี้ เอฟ ซี เอื้อยได้นี่โอ้ยเว้าให้ฟังซุมื้อ
ย้อนแสง
มันมาบ่ได้บอก
บังแสง
ย้อนแสงมันย้อนแสงครับแสงข้างหลัง
อ่าได้อยู่ดอก
Okay.
คือถือแสงลายเลย
แสงนี่หละดิ
ถอดไฟออก
ได้ได้อยู่เออบังหลอดไฟไปไหนอ่ะพอดีแล้วครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาใส่ละแม่หน่อยแม่หน่อยไปทางไหน
เบิ่งเพิ่น
อุ้ยเอาไว้
She's so pretty. Oh my god.
บ่ไอ้ไอ้หนูหนูอันนี้ขึ้นเมื่อก่อนหนูตัวเล็กน้อยกว่านี้เออแม่น
ย่างมาก
นี่พอดี
นี่เด้งานเพิ่นย่างข้ามทางไปนี่
เอ้ยไม่ได้เขาไปเบิ้งเพื่อนภาษาก็คือ
บุก
แต่ว่า
Okay.
สวัสดีครับ
มันไม่ชอบพ่อไปแล้วมิดมาทุกคน
หน้าป้ายแม่ขอแน่ผู้ถามขอแน่ป้ายน้อง
ว่าไงน้องอุ๋งอิ๋งวันนี้มาแวะตลาดคุณครูตลาดคุณครูมากับพ่อมาสองคนเหรอแม่มาด้วยไหมแม่หน่อย
มาอยู่ครับ ครับ
ไหนแม่หน่อยโอ้ยขอบคุณมากนะคะแม่หน่อยขอบคุณมากเลย
You got her mother here.
มื้อนี้ก็เป็นมื้อหยุดพักผ่อนมื้อหนึงครับก็
ให้ตลาด
ตลาดก็อยู่ใกล้บ้านนะครับย่างมากก็ฮอดใกล้ๆมาย่างเล่นขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Oh my god, she's cute. Anyway, guys, if you guys want more about them, please comment down below and hit yourself, guys.